สวัสดีค่ะชื่อคุณอะไรคะ
นันทาวดีค่ะ
คุณนันทวดีชื่อเล่นชื่ออะไรคะ
นันค่ะ
คุณนันนะคะ
ค่ะ
คุณนันตอนนี้เรียนอยู่คอร์สอะไรคะ N
เอ่อ
U N N3 นะ
N3 ค่ะติว N ติว N3
ค่ะ ค่ะปัจจุบันศึกษาหรือทำงานอยู่คะ
ทำงานค่ะ
ทำงานเกี่ยวกับอะไรคะ
ทำงานเป็นแอดมินนะคะ
ค่ะอยู่บริษัท
บริษัท
ของ
คือเจ้านายเป็นคนญี่ปุ่นนะคะแต่ว่า
อ๋อเป็นคนญี่ปุ่นนะคะ
ส่วนมากก็สื่อสารภาษาไทย
ค่ะ
บ้างญี่ปุ่นบ้างภาษาอังกฤษบ้างอะไรเงี้ยค่ะนายเขาจะพูดภาษาไทยได้
ค่ะค่ะค่ะ ค่ะ ค่ะ อยากทราบถึงแรงบันดาลใจอะไรคะที่คุณนันถึงอยากมาเรียนกับอาจารย์แบงค์ค่ะ
เออ จริงๆแล้วเคยเรียนภาษาญี่ปุ่นแล้วก็เคยสอบนานมากแล้วได้ซังคิวค่ะแล้วมัน ก็มาจนตอนนี้ นึกอยากเรียนแล้วก็อยากจะสอบเอาไว้เพราะว่า ไปเรียนมินนาโนะมา หนึ่งถึงเล่มหนึ่งถึงเล่มสี่นะคะ น้องๆที่เรียนด้วยกันเขาก็ไปสอบมาเขาก็ผ่านเขาก็บอกไปสอบเอาไว้สิก็เลยแบบเอ๊ะหรือว่า เรียนแล้วไม่เสียเปล่าเราไปสอบเอาไว้ก็ดีนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะค่ะ
ก็เลยมาลงสอบ
ค่ะ แล้วมาเรียนกับอาจารย์แบงค์แล้วประทับใจอาจารย์แบงค์ตรงไหนบ้างคะ
ลอง N3 ปีนี้ คือก่อนหน้านี้ไม่เคยรู้ ไม่เคย ได้ยินนะคะ
อ่าค่ะค่ะ
ก็ดูในเน็ต <laughs> search ดูในเน็ตนะคะ search ดูในเน็ตค่ะ
ค่ะค่ะ ค่ะค่ะ แล้วมาเรียนแล้วประทับใจอาจารย์ตรงไหนบ้างคะ
แล้วก็ อาจารย์บอกแนวบอก trick ทำให้เรากลับไป จะอ่านตรงไหนควรจะเน้นตรงไหนอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วอาจารย์ก็สอนสนุกค่ะไม่น่าเบื่อ <laughs> สอนแบบ อยากรู้ขึ้นอาจารย์ เหมือน เหมือนภาษาญี่ปุ่นเราคิดว่า มันยากอะไรอย่างเงี้ยก็จะทำแบบเรียกอะไรอะทำ scope เล็กลงว่าเราควรจะ เน้นตรงไหน
ค่ะ
เพื่อที่จะ
ค่ะ
ไม่ได้อ่านแบบสเปซสปะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ในการที่จะทำข้อสอบนะคะ
ค่ะ
ค่ะ
ค่ะแล้วก็ อาจารย์มี pre-test ทั้งหมด3ครั้งรู้สึกเป็นยังไงบ้างคะ
ค่ะ pre-test นี่ยังไม่ได้มาทำสักครั้งเลยค่ะครั้งแรกนี่คือไม่ว่างจริงๆ
ค่ะค่ะ ค่ะค่ะ
แต่ว่าพอครั้งที่สอง วันนี้คือ <laughs> ไม่ตื่น
เดี๋ยวไว้นัดกันมา pre-test นะคะค่ะค่ะชอบไหมคะมี
ค่ะค่ะ
pre-test อย่างนี้
คือถ้าในแง่ของคนที่เขาเรียนมาแล้วเขาอยากจะรู้ว่าเขาทำได้หรือเปล่าเนี่ยดีนะคะเพียงแต่ว่า นันเรียนมาบังเอิญไม่ได้เรียนแบบ คือทิ้งไว้นานนะคะแล้วบางส่วนก็ลืมแล้ว ที่คุยกับอาจารย์แบงค์เนี่ยมีนาหนึ่งถึงเล่มสี่เนี่ยมันได้แค่ N4 ใช่ไหมคะแต่ N5 N4 นี่ยังไม่เคยสอบมาค่ะ
ค่ะค่ะ
ก็มาแบบลง N3 เลยอะไรอย่างเงี้ย
เอาไว้มาทำ pre-test นะคะจะได้ทราบว่าตัวเอง
ค่ะก็เลย
ถึงตรงไหนแล้วนะคะ
ค่ะค่ะ
ค่ะแล้วเวลาเรียนในห้องเรียนคุณนันเครียดหรือกดดันอะไรบ้างไหมคะ
ไม่เครียดค่ะไม่กดดันค่ะเพราะคิดว่า
อ่า ค่ะ
เออได้ก็ดีไม่ได้ก็ไม่เป็นไรค่ะ
ค่ะ
ค่ะแล้วการเรียนก็สนุกดีค่ะ
แล้วบรรยากาศในห้องเรียนเป็นไงบ้างคะ
ก็ คือในห้องนี่แทบจะไม่ได้คุยกันเลยเพราะอาจารย์มาอาจารย์ก็สอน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 เวลาที่จะได้คุยกับคนอื่นนี่ไม่มีอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ถามว่า
ค่ะ ค่ะค่ะ ค่ะ
การเรียนก็ สนุกดีค่ะ
คุณนันมีอะไรฝากบอกอาจารย์แบงค์บ้างคะ
อาจารย์สอนสนุกมากค่ะ <laughs> เพราะบางทีเราแบบ เออคือเด็กๆเขามีพื้นฐานแน่นแล้วเขาเรียนพอเขาคนที่ได้นี่เขาก็สนุกใช่ไหมคะอย่างบางทีเราล้างไปนานคนที่ไม่รู้บางทีถ้าเรียนไปแล้วเราไม่รู้มันอาจจะเบื่อแต่นี่
ค่ะ
สำหรับตัว นันเองไม่รู้สึกเบื่อค่ะ
สนุกสนานนะคะ
<laughs> ถึงไม่ได้ก็จะพยายามค่ะ <laughs> เอาไปเป็นแบบ
เป็น ค่ะ
แนวทาง ไปอ่านหนังสือสอบครั้งหน้าก็ได้ค่ะ
ค่ะ ค่ะเป็นกำลังใจให้นะคะคุณนันค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ